เราเราต้องเปิดอันนี้ตลอดนะเราต้องเปิดผู้น้ำนะ ฮัลโหล เราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเปิดผู้น้ำนะครับ ผู้น้ำ กระเป๋าลงไปก่อนแต่แต่ว่าหลักๆคือผู้น้ำนะผู้น้ำคือห้ามขาดนะครับ มันจะทำอะไรวะ โอ้ย นี่กลางปีกได้วะ แม่งต้องใส่รีสกิลอะพู่ลมตะกี้อยู่ไหมวะเนี่ย เออเอาพู่ลมไปวะ ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย อ้าย อ้าย กูเห็นอะไรเนี่ย แม่นสิมาด้วยลินลินเลยกูโอ้ย เอาไว้กันผู้ไฟอีกทีแหละคุณแป๊บซีล่าผมเห็นแม่นสิบห้าด้วยอ่ะ โอ้สองวิวเว้ย โอ้ยกูลบไม่ออกหรอเพื่อน เอ้ย ตากูจะบอด ฮะโช โอ้โหเป็นไงล่ะ อือหือ โอ้โหเจอกูรูดแน่เฮ้ยยี่แดม อ่าเป็นไงไปแก้รูเลยฮะเดี๋ยวจบตานี้ไปแก้ให้ไวแล้ว เซอร์ไพรส์ไปแก้ให้ไวแล้วสเปซสเปซโอเค ตากูจะบอด เพิ่งฟังตอนที่รักกับคุณแบมบอก <laughs> คุณแบมดูย้อนหลังอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ หรือว่าดูไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ย ปิดไปสิ อืมแน่ตามไปก่อน โอ้ย ของหนูวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุขสันต์ คุณสันทักเพจเลยโอ้ยผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทีมทีมอะไรอ่ะ อาจจะเล่นไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะคุณสุขสันต์ โอเคแป๊บนึงนะ